ก็สวัสดีครับผมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Heart นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่น Free Fire นะครับ แบบจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราลองมา test กันเลยนะ เพราะว่าเพิ่งโหลดมาด้วยนะครับ ก็แบบว่า อาจจะก้องแก๊งหน่อยนะครับ ตอนเล่นนะ
Between me and Horizon.
โคตรหน่วงอ่ะ เหี้ย ตัวนี้ตึงจัดเลย
First blood.
พบศัตรูแล้ว
เชี่ย โอ้ อะไรวะ ว่าจะเข้ามาปิดไอ้เสื้อแดงเลย ไม่ทัน เออ <laughs> ตายหมดตีเลย ก็นะครับ สุขสันต์วันเด็กกันทุกคนด้วยนะครับนะ ปีใหม่ปีนี้ เอ้ย ปีใหม่เหี้ยอะไรไม่ใช่ ก็สุขสันต์วันเด็กนะครับ ก็นะครับ ก็ อยากได้อะไรนะครับ ก็ให้ไปขอพ่อแม่เอานะครับ อย่าขอผมเลยตังค์จะหมดแล้ว ก็เดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมวันเด็กของเราอยู่มั้ง แบบแจกหน่อยอะไรเงี้ย
Thanks.
เอา ตั้งหัวบัง ไม่เป็นไร เราแปลกเพื่อนเราจะลงไปข้างล่าง อ้อมขึ้นไปดีปะวะ ไปเลยละกัน อุ้ย
First blood.
โอ้ อะไรวะ ทำไมเราไม่มาเลยวะ skill เราหายไปไหนหมด ไม่ใช่ไป ลงกับ GTA บ่อยเกินไปหรอวะเราเนี่ย ช่วงนี้ติด GTA นะครับ เลยไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ว่าจะอัดคลิปในคอม แอปอัดคลิปนะครับ มันมีปัญหานะครับ เวลาอัดแล้วชอบภาพไม่ขึ้นนะครับ โคตรเวอร์เลย เอาไป
First blood.
เดี๋ยวอ้อมไป พวกนี้มันไม่รู้ทันเราหรอกครับ อุ๊ย ไอวอลมีคนเปล่าวะ ไม่น่ามี ขวามือเสร็จแล้วแน่ โอ้โห ไม่ขึ้นหัวเลย โอ้ตายแล้ว คือตอนแรกอะที่บอกว่าแอปมันมีปัญหานะครับ ก็คือ ผมอัดคลิป Blox Fruits แล้วมันไม่อัดให้ผมอัดแล้วทีนี้มันแบบว่ามันอัดนะ มันเป็นคลิปให้เลย
Double kill.
แต่ว่าภาพไม่ขึ้นครับ มันเป็นแบบ เป็น จอดำไปเลยนะครับ ยาวเลย เหมือนกับแอปมันมีปัญหาแหละ ไม่ก็จะลบลงใหม่นะครับ ก็อาจจะทำใหม่หมดเลย ก็อาจจะใช้เวลานานมากๆเลยนะครับ เกือบเอาหลังมาตอนไหนวะ
First blood. Double kill.
ก็คือผมไม่เข้าใจว่าจะเอากางเกงปีกนกมาย้อมสีขายทำไม อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ คืออันแรกก็สีน้ำเงินใช่ไหมล่ะ สองก็สีแดง สามก็สีขาว อันนี้ก็สีแดง เอ้ย สีทอง ทำไมไม่ปล่อยให้มันแลไปเลยกางเกงปีกนก มาเล่นอีกตาหนึ่งแก้มือก่อน แพ้ได้ไงเนี่ย โอ้โห สังหารศูนย์ <laughs> โอ้โห นี่แทบไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ โอ้ย เนี่ยปีกทอง สุ่มเล่นๆกัน ไม่ได้เลยหรอกนะ สุ่มเฉยๆ ง่วงยิ่งหายเลย รอบสุดท้าย ไม่ได้เลยเลย ของก็โคตรดี ของโคตรดี ทำไงช่องถึงจะมีคนดู ไม่มีคนดูเลย งั้นคลิปแจกนะครับ เอาเป็น คลิปหน้าละกันนะครับ คลิปนี้ก็จะให้เมน UID ไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ คนน้อยยิ่งดีครับ คนน้อยแจกน้อยครับ
Need equipment.
คลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเม้น UID ไว้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสุ่มเป็นผู้ชื่อผู้โชคดีนะครับ มาดูกันซิว่าวันอะไรวะ มาดูกันซิว่า คลิปหน้าเนี่ยใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ใครจะดวงดี เขีย
First blood.
ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ผมยังไม่ได้ยิงอะไรเลยอ่ะ โอ้ ฝีมือผมมันลงมาขนาดนี้แล้วเหรอ
Double kill.
Ace!
เพื่อนเราก็ไม่ไหวนะ มา
First blood.
บนบ้านอุ้ยไม่ดีเอ้ยเสื้อแดงตรงนู้นทำไมเราไม่เห็นวะ เดี๋ยวนะ แตก แตก โอ้ ได้สักตัวเถอะวะ ตัว อย่างนี้แหละเหลือตัวเดียวโอ้ easy เลยตอนนี้ ความหวังของบ้านนี่เป็นไงล่ะ
Triple kill.
เยี่ยมเลย
ใครที่อยากเล่นด้วยนะครับ Roblox หรือจะเป็น Free Fire หรือ Roblox นะครับหรือจะเกมอะไรครับก็ชวนได้เลยนะครับช่วงนี้ว่างนะครับผม เข้าไปปิดไอ้ตัวอยู่ในนี้แม่งเลย
Double kill. Triple kill.
เอ้า แพ้นะครับผมก็มาดูตานี้เลยนะ
Skill on cooldown.
แพ้อีกแล้ว
First blood.
ตีเราสู้ๆ ตรงนี้แพ้แน่นอน
Double kill.
เฮ้ยนี่เราจะไม่ชนะเลยเหรอวะ โอ้ มันหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย คนละมุมนะเพื่อนนะ อุ้ยโดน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  ไม่รอด แค่เซียววีจริงๆ ตายแพ้ครับผม <laughs> ไม่เป็นไรครับผมก็มาอวยพรวันเด็กเฉยๆนะครับผมก็ถือว่า เป็นคลิปเม้น UID แล้วกันนะครับก็เม้นไว้เลยนะครับผม1รางวัลเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมนะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อไปนะครับผม จะได้มีตังค์มาแจกพวกเราอีกนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ เดี๋ยวแต่งตัวเล่นกัน ชุดนี้ work เปล่า เอาละครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายนะครับทุกคน